แมงกะบี้
ครับ
บ่ต้องซื้อมะม่วงนะ มะม่วงหลายเด้ มันบ่มีที่ห้องน้ำได้มื้อนี้
นี่ไงไอ้น้อง นี่นะ ตอนเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
มากดให้แล้วจ้ะคุณยาย
เดี๋ยวลงแล้ว เดี๋ยวจะไปโหลดคลิปก่อนนะแป๊บนึง เพราะว่าไวไฟมันอยู่กับพี่เดีย มันโหลดไม่ได้ ไม่งั้นเราจะลงคลิปช้า เราต้องถ่ายปุ๊บลงปั๊บ เพราะไม่งั้นเราไปรอพรุ่งนี้ไม่ได้นะ ไปจำลอง
เออ
นอกนะ เออ อะไรเนาะ ว่าไง
เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน
ไปห้องน้ำ ไปห้องน้ำ ว่าไง นี่ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้
จัดอะไร
จัดอะไร
จัดอะไรคะ
จัดอะไร จัดมะม่วง
จัดมะม่วง เราก็นั่งคอยลุงเนาะ อยู่ตรงหน้าศาลนี่ค่ะ อยู่เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เติมแต่งคือรักกันเข้าไว้ค่ะ นะคะ มาดามมากดให้แล้วเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว ไปเอาคลิปบักชิดปากเป็นก่อนเด้อ ไปเอาคลิปนั่นเด้
แม่ แม่กินมะม่วงไหม
มะม่วงอยู่ กินไหม ว่ามะม่วงเด้ คุณพี่ คุณพี่ โอ้ เจ้าน่ะเป็นคนเว้าลูก
ก่อนไหนนี่ มานี่
เจ้าน่ะบอกว่า โอเดสะแม่
คนถามหาใช่ไหม
โอเดสะแม่
นี่ถาม
ค่อยว่ามันสิมาตามหลัง มันบ่มาดอกเพิ่นว่า เออ ลูกชายคอยได้นี่นะ พี่เชือกลายหมาเห่า
โอ้ยว่ะ
เสื้อเท่านั้นนะบ่
เสื้อป้านัน
นี่ พ่อตัวเองยังไม่รู้จักใจลูกเลย
มาช้าแต่มา
ค่อยนำเป็นแม่ที่รู้จักใจลูกที่สุด
คือจังไอ้ซิดนะครับนะ
อ้าว คือบักชิดบักแปรบ่ไป
แม่ไอ้ซิดบ่น่ะ
ไปลูกไป เฮาไปเอาคลิป
แม่นอยู่บ่
ไป ไป
ไอ้ซิดตัวน่ะ
ไป
ไงเลย น้ำหนักลดไปประมาณ 80 โล
ทองแอดชิด ว่างไหนคุณแม่
ตอนแรกผมแนมอยู่ว่าเป็นไอซิดบ่
มื้อเช้านี่เกือบ
ฮะ
เขาเอามาม่าใส่แม่มื้อเช้านี่
มามาอย่างอีกแม่
รถเด้อรถ
มามาอย่าง
มาบ่ทันลุง
มาบ่ทันลุง อ๋อ
เกือบกินมาม่า
โอ้ยกระซ้ำแล้วคนมาบ่ทันเนาะโอ้ก็มาบ่ทันหมู่บ้านเมื่อเช้านี่ไปบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้ลูก ว่าไม่นะว่ายังเนาะกระซ้ำแล้วมาบ่ทัน
ฮะ อันไหน
ว่าไม่ดูกระสร้างแล้วมาบ่ทัน
กระซ้ำแล้วมาบ่ทันเนาะ
เขาเสียมาม่าให้แม่กินมื้อเช้านะ
ว้ายกระซ้ำเขาเจ้าพูดได้บ่เข้าใจกระซ้ำแล้วเขาบ่มีรถใหญ่พอสิได้มาแหม
จะกินตัวแม่มาม่า
คอยแฮงบ่มีรถ
เออเขาก็มีเวียกมีงานเฮ็ดอยู่เออชิดอวบระยะสุดท้ายว่าซั่นนะสวัสดีค่ะชิดชิดสวัสดีครับผม
ตอนลูกบ่มา
สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ซับคอให้ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับผม
ลูกตอนลูกบ่มาน่ะ เขาบอกว่า
นี่ชิดหรือส้มแบ้ว่าซั่นนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะไอ้อ้วน
ตอนลูกชิดบ่มาฮะแม่ อันยายลูกชายยายเป็นยังไงมั่ง คือยังบ่มาวะเอาอีกแล้วกูกับลูกโดนแล้วเนาะวะ
เออไปธุระไปธุระ
ไปเฮ็ดหยังครับธุระ
มาม่าสิเป็นหยัง ฮะ
เฮ็ดอิหยังธุระน่ะ
อ๋อไป
โอ้ย
รับพยานมา
ยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วเนาะ
นัตตี้ถามแรงมาสั่นลูกชายมีงานทำนะครับผมมีเวลาก็ไปถอนฟันเถอะพี่ชิดมาสั่นมา ดีครับแปรสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะแอดไทยบ้านนอกส่งกำลังใจให้ทุกคนและสวัสดีค่ะแอดชิดมาสั่นมา
มันบ่สีแขว
มื้อแลงนอนมุกบ่อ้าย
ดีนะยังว่ามีแอดชิดอยู่
ไอ้
<laughs> ฮะ
มื้อแลงนอนมุกบ่หรือว่ากลับ
เอ็นยังคือนอน
มาผิดช่องแบบบ่นี่เล่ามา
คือนอนชวน
พรุ่งนี้เห็นว่าลุงก็ต้องมาอีกรอบหนึ่ง
ไม่ว่าหรอกยายลองเข้าใจอยู่ว่าสั่นนะ
เอาถ้าเกิดว่าเขาแล้วก็แล้ว
แมนบ่
จะเท่า
มื้อนี้
บอก
ที่
พยานมา
ถ้าเกิดเสร็จวันนี้ก็คือเสร็จเนาะ
ส้มแบ้แล้วว่าสั่นนะ
แต่ถ้าเกิดไม่เสร็จก็ต้องนอน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับว่าสั่นนะแอดชิดเป็นคนน่ารักช่วยดันช่อง
นี่นะ
คอยบ่มีรถเนาะ
ไทยบ้านนอกให้ได้ 50,000
คันบ่มานำลูกก็บ่ได้อันมา
เอาดันช่องชิดให้ฮอดแสนกัน FC ไทยบ้านนอกไปกดตัว subscribe ไอชิดเด้อให้ฮอดแสนเด้อ
โอ้
ก็เข้าไปค่ะไม่บ่จ้าว่าซั่น
นุ่นพาเอาข้าวมาบ่
ออกมาเฮ็ดคลิปกันครับ
เดอร์สตูดิโอ
ออกมาเฮ็ดคลิปกันครับผม
จมรจอะไรพิมพ์นี่เด้อ นะฮะ พ่อหัวคืนเด้อ
เอากับข้าวมาให้ไผคุณยายมาขายหรือมาหยัง
บอกนะ
มาแจกหรือมาหยังพุ่น เพิ่นอยากได้ของ
จำไม่ได้ก็ขออภัยเลยแล้วกันนะ
อันนั้น
วันนี้ก็มีหลายซ่องซะเหลือเกินนะทุกท่าน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นไลฟ์สดนะหลังจากที่ทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วนะฮะ
ว้าคือว่าม่วนแท้ว่าไม่ดิ
อันไหนครับ
อีกสักครู่ผมจะขึ้นอะไร
สวัสดีกดให้แล้วครับผมเดี๋ยวผมลงคลิป
อีกสักครู่ผมจะขึ้นไลฟ์สดนะฮะ
<laughs>
จะเข้ากันเด้อ
โอ้ยลูกชายกู
อีกสักครู่หนึ่งนะอีกสักครู่หนึ่ง
<laughs> อีกสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นไลฟ์สดเหรอ
พยาพันธ์กินน่ารักนะ หาบอกหาว่าอะไรผู้ให้ปะนั่น
นะฮะ
ลูก
ชิดไม่ขึ้นไลฟ์พร้อมมนโอมด้วยปะสันนะเดี๋ยวชิดก็ขึ้นไลฟ์ครับ
เดี๋ยวแม่สิถามความรู้สึกลูก
ตามนะวันนี้
ถ้าผมว่างไหน
เดี๋ยวแม่สิถามความรู้สึกของลูกคันเขาถามแบบมื้อเช้านี่ลูกคิดจังไดแม่ฮอดอยากไห้
ถามมาถามมาแม่ถามมา ว่าเขาเจ้าถามว่างไหน
ว่าไม่ไปเหรอนั่นน่ะ
เอาไปว่าไปเรื่องของข่อยตัวใหญ่แล้วไหมก็วางสิตัว ห่วยผู้ใดมาถามข่อยชิดว่าไปหรอเอาไปว่าไปเรื่องข่อย
มันมีรถไม่บ่มีรถเนาะแม่ค่ะ
ชิดกันน่ารัก
นะคะ ยังไงชิดไม่มาก็ไม่ได้ ถ้าชิดไม่มาก็ไม่ ปัญหาก็ไม่ได้แล้วทุกอย่างดอก ชิดก็ต้องมา แต่มาช้านะ หรือมาเร็วก็เขาก็ต้องมา
เฮ็ดให้เฮ็ดอยู่ ของเรามีภารกิจให้ทำ เข้ามากดให้แล้ว ลุงป้าให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ ที่มีชัย
เดี๋ยวยายกลับไปช่องนะก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะ
เออ เอาเลย รับรองขึ้น
ยายก็ให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ
รับรองยอดซับ
สายน้ำไม่ไหลกลับคิดถึงค่ะ ยายก็อยากจะขอจบคลิปนี้นะคะ เพราะยายก็ต้องเดินไปเดินมาเนาะ เดินไปหาถ่ายคลิปกับคนอื่นเขามั่งเนาะ เราไม่ใช่ว่าเราอยู่แต่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวยายขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ค่ะ เราก็มาให้กำลังใจ เน็ตก็ไม่ค่อยจะมีหรอกค่ะ พี่น้อง แอนไปแล้วค่ะ ยายจะได้นั่งอยู่นี่สบายนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้แอน แอนเสียงดังเนาะ ยายก็เลยมาประจำการอยู่นี่เลยค่ะบัดนี้ ยายก็จะนั่งเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนออกมานะคะ ตอนนี้ยายก็นั่งอยู่ตรงบนรถเอ็มเดอร์ค่ะ ยายอยู่คนเดียวค่ะเนาะค่ะ ยายก็ไม่อยากจะไป <laughs> เดินก็ได้ มันเจ็บขาค่ะ น้องอ้ออยู่ที่เพิ่นไปเข้าห้องน้ำยังไม่มาค่ะนะคะ FC ค่ะ คุณจันหอม ไปแล้วน้องเอ็มก็นะ เดินไป ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ